พูดว่าอะไร
ผมมาเป็นพยานพาเขามาแจ้งความเนี่ยโดนตำรวจทำร้ายร่างกายคดีไม่ต้องขู่ผมหรอกคือ แล้วผู้กองก็มาเจอผมในศาลอยู่แล้วคดีลอตเตอรี่ผู้กองไม่ต้องกลัวหรอกครับ
ครับพี่อย่ามาขู่ผมเนี่ย
ผมไม่ได้ขู่ผมก็ไปตามกฎหมายอะไรที่มันนอกเหนือกฎหมายก็
ผมกลัวคุณนี่
24โรงพักเปิด24 ชั่วโมง
นี่มันกรุงเทพนะ
ครับ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดมึงไม่มีสิทธิ์มานั่งพูดอย่างนี้หรอก
ทั่วประเทศผมไปหมดครับทั่วประเทศผมไปหมดไม่ต้องขู่ผมหรอกครับ
แต่ไม่เคยโดนใช่ป่ะ
ทั่วประเทศผมไปหมดก็ไม่เป็นไรจะเก็บหรือจะยิงก็แล้วแต่ผู้กองผมมาแจ้งความ
ใครทำมึงวะใครทำมึง
หัวหน้างานเชิญที่ห้อง
ใครทำมึงใครจะทำมึงใครจะกล้าทำที่สุราษฎร์ได้
ในเมื่อไม่ทำอ่ะมันเป็นเจ้าหน้าที่กินภาษีประชาชนอ่ะขอความร่วมมือถามว่าตำรวจแค้นผมอ่ะมอไซค์ผมหายทองแดงผมหายผมเมียผมกระทืบหน้าโรงพักอ่ะดูเลยเนี่ยจะหมดอายุความแล้วยังจับไม่ได้เลยอันนี้คือประชาชนเขาระบายความรู้สึกนี่ผมพา ประชาชนมาแจ้งความ
เฮ้ยเดี๋ยวไปลงประจำวันตรงนู้น
เรื่องอะไรเดี๋ยวรอก่อน มาข้ามมาเลยใครจะลงมา
อ่ะ เออ
หัวหน้างาน
ผมก็เป็นทหารมีบำเหน็จบำนาญเหมือนกันแหละตำรวจก็มาทำให้ผมต้องออกจากทหารแล้วถามว่าใครเจ็บปวดกว่ากันนะ ไม่ต้องขู่ผมหรอกผมมาเนี่ยผมเจอที่ศาลทุกคดีอยู่แล้ว แจ้งความตัดเลขคดี สอบปากคำวันเนี้ย นั่งเลย บันทึกประจำวันเราไม่ต้องเอา
นู่นนั่งช่องกลางนั่งกลางที่มันเดินไปเข้าห้องน้ำ
เก่งนะตำรวจ เก่งเลยแล้ว